เดียวก่อนนะคะ
ยกไว้ ยก ยกดิ ยกไว้ ดิ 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 ยกไว้ เช็ด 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 เช็ด
นี่ค่ะ ดูน้องกำลังหัดยกขาใหม่ค่ะแม่
เช็ด เช็ด ดิ เช็ด
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสามขุนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูควาญรักนะคะ พอดีเห็นตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ได้ยินแต่เสียงอึกอักอึกอักไม่รู้ทำอะไรกันนะคะ วันนี้มีขนมด้วย มีขนมของป้าเจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณขนมจากป้าเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวไปถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง เป็นไงควาญรัก
ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ตอนเช้าก็ฝึกช้างครับผม เนาะ คุณครูฝึกเด่นชัยครับ เด่นชัยอยู่แต่เขาที่ยังมายืนครอบเราอีก โอ้
กกไข่วะลูก
กกไข่ สงสัยอยากกกไข่ครับ พอตื่นเช้ามาก็ฝึกครับผมวันนี้ เราฝึกไปหลายวันแล้วนะครับ หลายวันแล้วก็ได้ท่า action ถ่ายรูปแล้วก็เต้นครับ
เออ ได้สองท่า
ได้สองท่าครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับกำลังเริ่มที่จะฝึกนะครับ ให้สลับขาครับผม สลับขาเต้นนะครับ สลับขา ก็ไปทีละนิดนะครับผม ไปทีละนิดนะครับ ก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับผม ป้าเจี๊ยบนะครับ ขนมนะครับ ที่เอามาฝึก เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่ากล้วยก็หมด อะไรก็หมดทุกอย่างเลยครับผม ก็เลยได้ขนมมาฝึกนะครับ เอาพอได้ฝึกตอนเช้าก่อนนะครับ ตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่นะครับผม
พี่เด่นได้ท่าอะไรบ้างลูก
พี่เด่นได้หลายท่า ได้สองท่าครับ ได้สองท่า สงสัยแบบจะไอ้นี่ควาญรักแล้วนี่
ติดควาญน่ะ
สงสัยจะอยู่กับควาญรักมากกว่าเจ้าของอีก <laughs> ดูแล้วลักษณะ
เขายืนค่อมเหมือนตอนขุนทองเลย ขุนทองนี่
ครับ
คนนั่งอยู่มายืนค่อมแบบนี้แหละ
อ้าว โชว์ไหม
เดี๋ยวมาโชว์ให้แม่ๆดูหน่อย
โชว์เร็ว
ฝึกตั้งแต่เช้าได้อะไรบ้าง ไหนมาโชว์หล่อหน่อยเร็วลูก เดี๋ยวจะให้โชว์นะคะ
ไป สุดหล่อ สุดหล่อ มาลูกมา มา เร็ว Action ดิ สูงบน ต้องพยุงเขาก่อนนะครับช้างใหม่ สูงบน ขาด้วย ขา action ดินิ่ง ขาเข้าไปเข้าไป
อ๋ออันนี้ท่าถ่ายรูปใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมดู ขาด้วยเข้าไปก่อน ขาต้องติดนะครับ
ขาชิดอยู่
ก็บางทีเขาสับสนกับท่าอื่นบ้างนะครับผมชิดสูงนิ่ง นิ่งดิ นิ่ง action ไว้ สูง นิ่งนิ่ง นิ่ง
ท่า action นะคะ
คร
เวลาไปออกงานเนาะเผื่อมีใครมาถ่ายรูป
ับ ครับผมเอาสูงบน action ใหม่เร็วบนสูง บนสูง action ดิ action ดิสูงบน บนสูง ครับนี่ action
ต้องมีคนเข้ามายืนด้วยไหม เหมือนกับว่าควานสั่งแล้วพอมี action ปุ๊บให้มีคนเข้ามายืนข้างเขาจะรู้เลยเวลาคนเข้ามาปั๊บเขาจะรู้เลยเขาจะยกขาอัตโนมัติเลยถ้าปุ๊บมีคนเข้ามายืน
ก็มีครับผม สูงบน บนสูง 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 action ดี ดีสูง สูงบน เชิดหน้าขึ้นสูงๆเลยลูกเชิดหน้าขึ้นสูงๆเชิดหน้าขึ้นสูง
ผมยังอายอยู่ครับ <laughs>
เชิดหน้าขึ้นสูงๆ
อ่า
action ดีสูง นิ่งเอาขาติดเข้าไปลูกติดเข้าไป
ติดแบบนี้ครับ
นิ่ง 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 นิ่งก็ช้างฝึกใหม่ก็จะเป็นแบบประมาณนี้ทุกเชือกครับผม เช็ดขาสูง นิ่ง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 สูงบนบนสูงบนสูง
อ่า
บนสูง บนสูงบน บนลูกบนบนบนสูงบนบนสูงเอาเกาะไว้ครับสูงนิ่ง
อ่า
นิ่ง นี่ครับผมท่าแรกนะครับ
เก่งๆครับอันนี้ท่าแรกค่ะเพราะว่าถ้าเขาได้ทำบ่อยๆเขาจะรู้ค่ะ
มา ครับ
เวลามีคนเข้ามาถ่ายรูป
เอาท่าที่สองหน่อยเอาสูงบน
ต่อไปท่าที่สองค่ะ
เดี๋ยวดิสูง โยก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 ไป โยกโยกขา
เป็นท่าเต้นแบบโยกๆก่อนนะคะ
โยกโยกโยกขา
เป็นการโย
โยกไป ดี
ก
ดีสวย
ข้างเดียวก่อนนะคะท่าเต้น
โยกไปโยกโยกดิ โยกไป ดี ดี ดีโยกไปโยกไปหัวด้วย โยกไปโยกไปโยกโยกขาไปโยกดิ
เก่งเก่ง
โยกดิโยก เอาสวยๆดิสูง สูงบนบนสูงโยกดิโยกดิ โยกดิ โยก โยกไปมาซ้ายด้วยสูงสูงบนซ้ายด้วยซ้ายโยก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 ซ้ายโยกโยกโยกไป
นี่ค่ะ
โยกไป
เราฝึกท่าเต้น
ดีโยกไปโยกไป โยกไปเต้นดีสวยๆดี
เขาต้องใช้ประสาทสัมผัสยกขากับยกงวงนะคะ
โยกไปดิ โยกไปสูงบน บนง่วงง่วงด้วยสูงสูงเอาขาขวาด้วยขาขวาโยกไปโยกไปโยก โยกเอาสูงบนบนสูงมือด้วย มือด้วยสูง โยกไปโยกไปโยกไปลูกโยกไป
ก็เป็นธรรมดาค่ะฝึกเขาก็จะมีเอามือลงบ้างเอาน
โยกโยกโยก เอามือสูงโยกไปโยกโยกโยกสูงโยกโยกไปโยกโยกไปโยก
ี่บ้าง
โยกไปดิ โยก สวย ยกไปเอ้ยยกไปเอ้ยขาขวาด้วย ขาขวาเอ้ยยกไปยกไปเอ้ยยกไปยกไป ยกไป
แต่ทำบ่อยๆก็จะชินค่ะ
ยกไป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 ดิ สูงมือสูงเออยกไปยกไป ยกไปเออยกยกดีดียกไปเออยกไปยกไป ยกไปเออยกไปยกไปนี่แหละครับผมช้างฝึกใหม่ก็จะ ฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะครับเราต้องคอยสะกิดเขาสะกิดเขานะครับเพราะว่าเขายังไม่เก่งนะครับผม
ค่ะ
นะครับก็ได้ประมาณนี้ครับสองท่านะครับผม
ตอนนี้ก็เก่งแล้ว
ครับถอย
เพราะว่ากว่าเราจะฝึกให้เขายกขาให้เขาเข้าใจว่า
เช้านี้ผมฝึก
เต้นแบบนี้นะคะ
สลับขาครับเช้านี้นะครับถอยถอยลูกถอย เดี๋ยวลองดูนะครับผม
เป็นท่าที่ 3เต้นสลับขา
ครับ สูงบน
ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไง
เนี่ยเช็ด
ก็จะอัปเดตให้แม่ๆได้ชมเรื่อยๆนะคะอันนี้เราก็จะ
เนี่ย เช็ด เช็ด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 ขาเช็ด
ให้ดูขั้นตอนช่วงการฝึกด้วยเนาะ
เช็ด เช็ดดิเนี่ยดิเช็ด
น้องก็จะมีสับสนว่าจะให้ทำท่าไหนนะคะ
เช็ดเอาเช็ดเช็ดเอาเช็ดเอาเช็ด เช็ดดิเอาเช็ดเช็ดเอาเช็ด
แน่
เช็ดเอาเช็ดเช็ดเอาเช็ดเช็ดเช็ด เช็ด
นี่ค่ะมาดูน้องกำลัง
เช็ด เช็ด
หัดยกขาใหม่ค่ะแม่
เช็ด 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 เช็ดดิเช็ด เช็ด
เดี๋ยวก็เก่งลูกพยายามยกให้เขา
เช็ด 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 เช็ด
ย่ำก่อนนะคะย่ำอยู่กับที่เนี่ย
เช็ด เช็ด เช็ดเช็ดเช็ด
ย่ำขาซ้ายขาขวาก่อน
เช็ด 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 เช็ดเช็ด ประมาณนี้ครับผมยังไม่เป็นนะครับ
อันนี้ก็เป็นเริ่มต้นนะคะ
ก็คือ เวลาแม่ๆบางท่านถามนะครับว่าทำไมต้องเอาหอนะครับผมก็คือหอนี่คือเป็นการ สะกิดให้รู้ว่าต้องยกต้องอะไรนะครับผมคือ
ต้องยกขาไหน
คือเหมือนเราเอามือสะกิดขานี้ต้องสะกิดคือเขาจะรับรู้ด้วย สัญชาตญาณของเขานะครับเราสะกิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้เขาจะรู้นะครับการฝึกช้างนะครับผม นะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมเราจะเอาให้ทันใจเราเลยนะครับเหมือนแบบ ฝึกวันนี้จะเอาวันนี้เลยมันก็คงไม่ได้นะครับแม่ๆต้องใช้เวลา
เท่านี้ก็เก่งแล้วค่ะเพราะว่ากว่าเราจะสื่อสารกับเขาว่าให้ยกขาหน้า
ครับผม
ยกขาหน้ายกขาซ้ายขาขวาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแม่ๆรอชมพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ความรักฝึก
แต่น้องภูมิมาดูมาลองขึ้นขาดูมาเร็ว
ขึ้นขาได้แล้วบ่
ลองดูครับภูมิ ภูมิ ภูมิ
เพราะว่าปกติเวลาควานขึ้นนี่ก็คือจะให้เขานั่งลงใช่ไหมนั่งลงแล้วก็ขึ้น
ภูมิอยู่ไหน มานี่มานี่มานี่ ไม่ คือนอนลงครับเขาขึ้นขายังไม่ได้นะครับผม
ปกติอะ
มาลงมา ลองดูคือเวลาผมฝึกนี่ถ้าส่วนขานี่คือถ้าฝึกขาก็ฝึกขาเลยเราจะ สามารถ สั่งเขาได้สะกิดเขาได้เขาน่าจะรู้ครับผม นะครับมาดู เอา
เวลาจะขึ้นช้างขึ้นข้างขวานะคะ
ลองดูครับ ยกขา ลง
ลองดู
ยกขาสูง ลงสูงเหยียบเหยียบสูงเหยียบเหยียบเหยียบขาขึ้นสูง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  ยังไม่เป็นนะครับผมยัง
น้องยังระแวง
สูงขึ้น เหยียบเนี่ย เดี๋ยวเอาดินิ่ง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 มาเอา นิ่งนิ่ง เหยียบเหยียบเหยียบขาเทิงไหม
ระวังระวัง
สูงสูง
รีบขึ้น
เอ
เก่งเก่งเก่ง
มาลูกมาดิ
คือน้องยังสงสัยอะค่ะ
มา
ยังสงสัยว่าเขาจะทำอะไร
ครับก็ยังไม่ได้ฝึกนะครับตรงนี้คือเราลอง ถ้าเป็นภาษาของควานเขาบอกว่าเบิ้งแจวสร้างก่อนครับเบิ้งแจวสร้างว่าสิเป็นง่ายบ่
ว่าบึงแก้วช้างอ๋อ
เหมือนดูแบบดูลักษณะช้างก่อนว่าช้างนี่จะฝึกง่ายไหมนะครับคือให้ลองดูนะครับมาลูกมาเร็ว
อืม
มา น้องก็ยังตื่นกลัวอยู่นะครับบางทีก็ กลัวครูฝึกบ้าง นะครับผมเป็นธรรมดานะครับผมเนาะ ถ้า ไม่กลัวครูฝึกก็ฝึกกันไม่ได้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวสู้ครูฝึกยากนะครับ
<chuckles>
นอนลงเร็วนอนลงลูกนอนลงแก็บลง แก็บลง นอนลง
ค่ะ
นอนลง
เพราะว่าปกตินี่ก็คือว่าเวลาจะขึ้นก็คือให้น้องนอนเนาะแต่ว่าจริงๆเราต้องพยายามฝึกให้ขึ้นขาจะง่ายกว่าถ้าช้างยิ่งโตเวลาลุกนั่งนอนมันจะลำบากนะคะ
เอาลงมา เอา ครับ ครับ ถอย มา
แต่ก็ค่อยๆฝึกเนาะเพราะว่า
ครับค่อยฝึกไปครับผม
น้องยังไม่เค ยขึ้นเนาะอยู่กับเจ้าของเดิมไม่ได้ขึ้นไม่ได้อะไรเลย
ยังไม่เคยขึ้นยังไม่เคยทำอะไรมาเลยครับผมนี่ช้างนี่
ใหม่ๆเลยใหม่ๆแกะกล่องเลย
ใหม่ๆแกะกล่องแล้วก็เป็นช้างโตนะครับผม
ใช่
ช้างเริ่มโตแล้วนี่ จะฝึกยากหน่อยนะครับไม่เหมือนช้างเด็กๆปีนึงปีกว่า2
ค่ะ
ปีแบบนี้จะง่ายครับผม นะครับแต่เด่นชัยนี่ก็โตแล้วนะครับ8 ปีแล้ว8 ปี9 ปีแล้วมาฝึกนี่ก็ คนฝึกก็ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับยากพอสมควรนะครับ แต่ว่าถามว่าพัฒนาการบางท่าก็ง่ายนะครับบางท่าก็ยากการฝึกช้างนะครับแม่ๆ นะครับผม คือ ในของผมนะครับที่ผมเคยฝึกมานี่ผมจะ ถ้าเขาตอบสนองผมในทิศทางใดผมจะเอาท่านั้นไปก่อนนะครับผมจะไม่สามารถที่จะระบุได้ว่า เขาตอบสนองเรา คือพูดง่ายๆว่า เขาตอบสนองเรา สมมุติว่า เต้นนะครับเราก็ต้องเอาเต้นก่อนถ้าเขาตอบสนองเราเป่าเราให้เขาเป่าน้ำเขาตอบสนองดีเราก็เอาเป่าน้ำแบบนี้ครับผมให้สวัสดีตอบสนองก็เอาสวัสดีแบบนี้ครับผม นะครับ ก็ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าช้างเขาพร้อมท่าไหนพูดง่ายๆท่าที่ยากๆเราก็เอาไว้ทีหลังแล้วก็เราก็ค่อยมาเก็บงานอีกทีหลังนะครับค่อยๆทำทีหลัง
อืม
นะครับท่าที่ มันง่ายเราก็ฝึกให้มันได้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม
จะให้ควานรักฝึกพี่เด่นไปเนาะเดี๋ยวจะพาแม่ๆไปดูเด็กๆบ้านสามขุนกันสักหน่อยนะคะคือตอนเช้านี่ควานรักจะตื่นแต่เช้าขึ้นมาฝึกช้างอยู่แล้วนะคะแม่ๆเพราะว่าการฝึกช้างเนาะอย่างที่เรารู้กันไม่ใช่ว่าจะฝึกวันสองวันได้นะคะจะต้องใช้ความพยายามในการฝึก
ครับ
ฝึกทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็ควานจะต้องมีความอดทนแล้วก็ใจเย็นสูงในการฝึกช้างนะคะเพราะช้างบางเชือกการตอบสนองก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็เหมือนกันกับคนนั่นแหละค่ะ ก็มาดูเด็กๆบ้านสามขุนนะคะ เด็กๆบ้านสามขุนยังอยู่กันในบ้านปกติพี่เด่นก็นอนตรงนี้ แต่ว่าตอนเช้าควานรักต้องเอาออกไปฝึก ก่อนที่แดดจะแรงเนาะ พี่ขุนนี้คุณพ่อพาออกเดินแล้วนะคะ สังเกตอาการแล้วคือ พี่ขุนปกติแล้วสามารถรับงานออกทัวร์ได้แล้วนะคะ พร้อมแล้วครับ แต่ว่าเวลาไปไหนก็ ถ้าไปงานที่มีสาวๆก็จะเลี่ยงๆหน่อยนะคะ พี่ขุนเพราะว่าเขาเป็นช้างที่คึกสาวมาก เจอสาวๆไม่ได้เลยพี่ขุน พ่อรักยังไม่ได้เก็บหลักทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าตื่นเช้ามาต้องรีบฝึกพี่เด่นก่อนนะคะ ส่วนน้องๆขุนทอง กับขุนแสนล้านนี่คือเก็บหลักทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ขุนทองนี้ก็ที่ไปเข้าโรงเรียนมานี่เขาก็ฝึกขึ้นแล้วนะคะ ฝึกขึ้นขาแล้ว เพราะว่าเขาตัวเล็กเนาะเวลาขึ้นเราก็สะกิดขาให้เขายกแล้วเราก็พยายามขึ้นค่ะ เขาก็จะฝึกขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็ ขึ้นเรื่อยๆเขาก็ชินแล้วค่ะมิแสนนี่เก่งทุกอย่างครับ ผมเก่งทุกอย่างเลย เข้างานเข้าอะไรนิ่งดีค่ะพี่แสน แต่จะขี้เล่นเวลาที่อยู่กับหลักนะคะ เป็นธรรมดาของช้าง ชอบเล่นชอบหยอกแต่เข้างานนี่นิ่งดีมาก นี่ค่ะเดี๋ยวพ่อก็จะพาพี่เด่น พักผ่อนนะคะ ก็มาอัปเดตให้แม่ๆได้ชมเนาะทั้งสองบ้านนะคะ ทั้งบ้านเด่นชัยแล้วก็ ทางบ้านครอบครัวสามขุนนะคะ ความรักก็หลังจาก ฝึกพี่เด่นเสร็จแล้วก็ต้องเดินทางไปที่ท่าลาดนะคะ ไปดูนะคะ ไปดูไปช่วยกันฝึกพี่หนึ่งนะคะ แต่ว่าโชคดีพี่หนึ่งคือเขาได้เดินได้อะไรแล้วเขาพูดง่าย ๆ ว่าเป็นงานอยู่แล้วค่ะ ก็จะง่ายหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ต่ายก็ขอลงคลิปไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูเด็กๆกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้กับครอบครัวสามขุนแล้วก็ครอบครัวเด่นชัย ขอบคุณสำหรับหญ้าสำหรับอาหารนะคะ ที่แม่ๆส่งมาให้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลย เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ